สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตานะครับ ก็คือคลื่นอินฟราเรดหรือรังสีอินฟราเรดนั่นแหละเนาะ วัตถุที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ ก็จะแผ่คลื่นอินฟราเรดออกมา มากกว่าวัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำนะครับ ก็เราจะพึ่งพากล้องนี้ครับ กล้องอินฟราเรดนั่นเอง เช่นผมทำให้ทำให้ดูตัวนี้เออหัวผมจะร้อนนะเนี่ย เห็นไหมหัวแดงเลยนะครับ อุณหภูมิสูงกว่า เสื้อนะครับ เสื้ออุณหภูมิต่ำนะครับเนาะ เดี๋ยวจะมาอธิบายกันว่า แล้วด้วงที่เราเลี้ยงล่ะ ด้วงมีอุณหภูมิ ร่างกายเป็นยังไงนะครับ แล้วสภาพแวดล้อมเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ อ่ะสำหรับวิธีอ่านค่าข้อมูลนะครับ ก็ดูคร่าวๆนะครับ ก็ดูตรงนี้ครับ อ่า ก็อุณหภูมิถ้าเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง องศาก็จะออกสีโทนม่วงๆนะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงนะครับ ก็ สามสิบสองจุดแปด องศาก็โทนแดงๆขาวๆหน่อยนะครับ กลางๆก็อยู่ที่เหลืองๆเขียวๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูดูตัวอย่างกันเนาะ อันนี้สำหรับข้อมูลชุดนี้เฉยๆนะ ถ้าข้อมูลชุดอื่นสีมันก็จะเปลี่ยนนะครับ มาดูตัวอย่างนี่คือปีโป้ครับ ปีโป้ออกมาจากตู้เย็นนะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไง อ่า จะเห็นว่าปีโป้อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเอ็ด องศานะครับ โดยประมาณ ส่วนสภาพแวดล้อมรอบๆก็ ยี่สิบเจ็ด กว่าๆนะครับ ยี่สิบเจ็ด องศา ยี่สิบหก อ่า เห็นไหมว่าปีโป้ไม่ได้อุณหภูมิเท่ากันทุกจุดนะครับ ตรงกลางข้างในจะจะเย็นสุดครับ ด้านนอกก็จะอุ่นขึ้นมา เพราะสัมผัสอากาศเนาะ โอเค ตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นชัดเจนละ เดี๋ยวเราไปดูด้วงกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ นี่คือถังเลี้ยงด้วงกว่างเฮอร์คิวลิสนะครับ อยู่ในนี้นะครับ ระยะ แอล สาม อุณหภูมิห้องนี้คือ ยี่สิบเจ็ด องศาโดยประมาณนะครับ ก็จะสังเกตว่าอุณหภูมิสูงสุดที่อ่านได้จากหน้าปัดเนี่ย อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ โดยประมาณ ไอ้ถังนี้ก็น่าจะประมาณใกล้เคียงกันครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ แต่นี่เป็นผิวด้านนอกนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในดีกว่านะครับ อันนี้ไม่ได้รื้อมา น่าจะเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วมั้งเนี่ยนะครับ มาดูอุณหภูมิในแมทกันนะ เปิดเขียวๆปนเหลืองหน่อยนะครับ จะค่อนๆไปทางอุณหภูมิสูงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูต่อเดี๋ยวผมจะเทให้ดูนะครับ เราจะมาดูกันว่า อุณหภูมิด้วงเนี่ย มันกี่องศานะครับ อุณหภูมิตัวด้วงเลยเนาะ หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าด้วงอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ โอเคไม้ผูผมโดนแทะไปเยอะนะครับเนี่ย ผมพยายามจะไม่เอาเอามือไปโดนด้วงนะครับ หาช้อนก่อน อ่าในนี้ก็สีออกโทนเขียวครับ แปลว่าแมทนี้ก็ถือว่าเย็นใช้ได้ เย็น ผมจะใช้ช้อนพลาสติกนะ ไม่ใช้ช้อน เหล็กนะครับ อ่ามาดูนะครับว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ด้วงของเรา อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิ ของด้วงเนี่ยจะใกล้เคียงสิ่งแวดล้อมมากนะครับ เพราะด้วงไม่ได้มีระบบไหลเวียนเลือดเหมือนมนุษย์เนาะ มันอยู่กับสิ่งแวดล้อมอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ ร่างกายของมันก็จะประมาณใกล้เคียงกันนะครับ อาจจะห่างกัน หนึ่งถึงสอง องศาโดยประมาณเนาะ อ่ะเช่นอุณหภูมิตรงนี้ครับ มันก็อาจจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเนาะ ก็อาจจะสูงกว่าสิ่งแวดล้อมประมาณหนึ่งองศานะครับ เพราะว่าด้วงเนี่ยก็ได้ เผาผลาญสารอาหารเนาะ ได้พลังงานความร้อนออกมาด้วยนะครับ แต่ถ้าอุณหภูมิเนี่ย ของอากาศเนี่ยมันเย็นๆนะครับ เช่น ยี่สิบ องศาเนี่ยตัวด้วงอาจจะประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ ก็จะใกล้เคียงกับสิ่งแวดล้อมอยู่นะครับ อยู่ที่ว่าสภาพแวดล้อมตอนนั้นอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ มากนะครับเนี่ย แค่ไม้ผูกของผม ผมใส่ไป สองถึงสาม ท่อนนะ ตัวนี้เหลือเป็นเศษเลยนะครับ ไม้ผูกอันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ โอเค ไม่กลัวน้องแล้วนะครับ เก็บละ โอเค เจอน้องแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าอุณหภูมิน้องใกล้เคียงกับแมทที่อยู่รอบๆเลยนะครับ ด้วงกว่างช้างมานะครับ นี่ นี่ ตัวหนึ่งนะครับเนาะ แมทรอบๆอุณหภูมิเท่าไหร่ ตัวด้วงก็จะใกล้เคียงนะครับ อาจจะต่างกัน หนึ่งถึงสอง องศา ไม่ได้มีนัยสำคัญมากนะครับ อ่า อันนี้เป็นด้วงกว่างทีทีอุสนะครับ กินปีโป้อยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าอุณหภูมิเป็นยังไงนะครับ ก็จะสังเกตว่าตัวด้วงเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงกว่าสิ่งแวดล้อมนิดนึงนะครับ สิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็คือสีเขียวๆเนาะที่อยู่รอบๆเขียวๆเหลืองๆนะครับ คาดว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศา ส่วนตัวด้วงนี่น่าจะประมาณ ยี่สิบห้า กว่าๆเกือบ ยี่สิบหก นะครับ อ่า สังเกตดูนะ โอเคนะครับ ก็เหตุผลก็เพราะว่าด้วงเนี่ยก็ได้กินอาหารแล้วก็ สลายอาหารเนาะ ได้พลังงานออกมา ร่างกายจึงอุ่นกว่าสิ่งแวดล้อมนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้อุ่นมากครับ อุ่นอย่างมากก็แค่น่าจะ หนึ่งถึงสอง องศาเองนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นถังเลี้ยงด้วงเนาะ แช่ในน้ำนะครับ ในกะละมัง ก็ได้เปิดแอร์ไว้แล้วนะครับ เปิดแอร์ไว้ประมาณ สามสิบ ชั่วโมงนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า ปึ๊บ เห็นไหมครับ สิ่งที่อ่านได้นะครับ อุณหภูมิสูงสุด ประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับ ก็คือผิวบน ของไอ้ถังเลี้ยงด้วงนี่แหละนะครับ แต่น้ำเนี่ยอุณหภูมิประมาณ สิบเก้า หรือ ยี่สิบ องศานะครับ โดยประมาณเนาะ ก็จะแตกต่างกันชัดเจนนะครับ แตกต่างกัน ห้าถึงหก องศาเลยนะ โดยประมาณนะ เหตุผลที่เป็นอย่างนี้นะครับ ก็เพราะว่าเราเปิดแอร์นะครับ ลมแอร์ก็ได้พัดพามาโดนน้ำตลอดเวลามีการระเหยเกิดขึ้น ก็เลยพาความร้อนออกไปครับทำให้อุณหภูมิเกิดความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับเนาะถามว่าถ้าการทดลองนี้ไม่ได้เปิดแอร์ เปิดแค่พัดลมธรรมดาในห้องธรรมดา จะเป็นไปได้ถึงขนาดนี้ไหมคำตอบอาจจะเป็นไปได้แค่หนึ่งถึงสององศาโดยประมาณนะครับ อยู่ที่ความชื้นสัมผัสในห้องด้วยเนาะดังนั้นการทดลองนี้จะโอเคมากครับ เพราะเราเปิดแอร์นั่นเองนะครับ เราจะได้อุณหภูมิต่ำมากนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมกับด้วงเท่าไหร่นะครับ สิบเก้า องศาเนี่ยนะครับ ด้วงบางชนิดละกันนะไม่เหมาะสม แต่บางชนิดอาจจะเหมาะสมก็ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นกรณีไม่ได้เปิดแอร์นะครับ มาดูกันประมาณ สองสาม วันแล้วผมไม่ได้เปิดแอร์ ลองมาดูนะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำก็ยังจะเย็นอยู่นะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบแปด องศานะครับ แต่อากาศด้านนอกเนี่ยก็คือประมาณ สามสิบ กว่าๆองศา เห็นไหมครับว่าการแช่น้ำเนี่ย ลดอุณหภูมิได้จริงแม้ไม่เปิดแอร์ แต่ถ้าไม่เปิดแอร์เนี่ยมันก็จะลดได้ไม่เยอะนะครับ หนึ่งถึงสอง องศา ลองเทียบสีดูนะครับ เทียบสีดู